ยังกินจีวิตตังอิทวาหุลังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธามปิพุทธรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหนตุขยังวิลาคังอมตังปณิตังยถาจ สักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิ ปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยามโพธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิ นันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนวิสติอิธามปิธัมเมรัตนังปณิตัง นะสัจเจนะสุวัติโหตุเยบุคลาอัตสตังปสัทธาจัตตานิเอตานิยุคานิโหติเตทากินยาสุขตัสสวกาเหเตสุทินนานิมหาปลานิอิธามปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปโยตามนัสสาทันเหกนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปัต อมตังวิไคยราธามุทานิพุติงพุญชมานา ปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังบุรานังนวังนาทิสัมภวังวิลาตจิตยติเกภวาสมิงเตขีนพีชาอวิรุติชันธานิพันติทีรายทายัมปฏิโป ปิสังเขรัตนังปณิตัง เจนะสุวัติโหนตุ